มาทางไหนนี่สบายดีสบายดีดอนโดบ่โอ้ย
ต้น หนุ่มต้นเขยลาว หนึ่งแสนกีบโอ้ยคืองาม
เขยลาวคนอุบล
อืม ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับวันที่สองการมาบุญบ้านพ่อเฒ่าครับนี่ นี่ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ครัวคือเก่าพี่น้อง โอ้ย นอนท่านจะตื่น เบิ่งอาเราเฮ็ดหยัง
แบบซีนปีน
เออ
ไปเพศ
สิ้นปีครับ ครับ นอนเด้ไป เบิ่งเอาขางัวเอาเงินตีหนึ่งมาตีห้า ลบมาก็เพลียอาบน้ำนอน
ไปใส่
อืม หลานสาวก็
กำลังกินกระปุน
กินข้าวปุ้นเด้อ
อืม
ทั้งกระปุนทั้งหัว
อืม
เอาบ่สิแต่งให้
เออ
โอ้กะล่างกินเกลือเดียว
เอาแจ็คถ้าเอาอะไรก็เอาไป
อืม แก่ อยู่ครัวครับอยู่ครัว ตื่นแต่ดึกคือเก่า สองสาว
แม่กล้วยยังทันไหนเนาะ
หืม เออท้องจับกับพ่อของไง
เอาแบบแก๊ส เอาอย่าง เบียร์
เออเบียร์แหละ
เอาแก๊สเอาแก๊สเอาบ่
อืม อืม
เบียร์ปอง
<laughs>
เอาเบียร์ปองค่ะ
บ่นะ บ่ได้กินเบียร์กินหยังนี่เลยกินกับปุ่นนี่นี่เลย
เอาเรื่องกระปุนไม่ได้กินเบียร์เนาะ
นี่ครับ
มาเรื่องกระปุนบ่นี่
เกี่ยวสาวลาวครับ ซื้อสองเพิ่น หุ่นไม่เท่าเพิ่นผม ไผเป็นลูกเขย
ถ้าอยากเป็นลูกเคยอยู่โปะเลยเด้อค่ะ
อืม อืม
บ่
บ่ใหญ่
ตัวใหญ่บ่ ตัวประมาณอยู่โปะ
เนี่ยครับคือบรรยากาศบุญบ้านครับนี่อยู่บ้านพ่อเฒ่านี่ ย่างสิ้น นี่สิ้นละไปเอาขามาคืนนี่แหละนี่ เก่งดูนี่อยู่นี่ผู้สาวทางนี้เฮ็ดเวียกเก่งครับนี่
บ่ได้นอนเมื่อคืน
ไผมาก็
บ่ได้นอนเมื่อคืนในแกงกระปุน
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินนี่อยู่นี่ ไผมาเพาะบุญเพาะหยังนำ มาเรียนนำ เดี๋ยว สวยจังไดเพิ่นจั่งสิเข้าไป เล่นวัดบ่จัก
ใส่สีมาสีเฮ็ดอัน
ให้น้องสาวเฮ็ดครับผม
เอาไว้แม่เอาไว้แม่มอนลงมา
แบบนี้
เช้านี้ก็จะแวอยู่ไส
บ่ได้
ตัวปอนมันตัว
ตัวนี้สมบอก ตัวอยู่นี่นี่ไปทางไหน
มุกมาใส่นี่ สมอ โอ้เอาไปไหว้เอาไปไหว้
โอ้น่ะ ตัวนี้ตัวต่าง
เอาไปไหว้ เฮ็ดหยัง
เออนี่ครับน้องสาวเอามาให้ครับ
บอกว่าบัดถ้ามันบ่พอเฮ็ดก้อยนะตัวนี้มันเฮ็ดบ่ได้เอ้ยมีศีลบ่งะ
โอ้คือจะจัดเต็มมาเทนอบัด
เออเบิ่งคนมาก่อน
ปรุงอยู่บ่เฮา ฮะ
ลองว่า
เขา เธอละบ่เอามีแต่ห่วง
ไม่เขาได้เห็ด
ให้เฮ็ด
เอา
โอ้เขา
เขาก็แก้ว
ครับ
น้องแก้วก้าว
น้องแก้วก้าวสาวลาวไต่
แก้วก้าว
ปาด
เอ๊ะต่างซื้อเก่า
เอาแก้วก้าว
ขัน
แก้วแตกสิ
ขันบัว
เกี่ยวอัพผิด
เอิ้ง ต้องซิมน้ำซะก่อนครับ อ่า
เนี่ยเด็มันน้อย
แซ่บละแซ่บละ
มีปอดแตกมันใส่
หน่วยอยู่
มันตีปีนสังดา
นัวนัว
เฮ็ด ตอนเฮาเฮ็ดแต่บ่เฮ็ดหรอก
อืม
ตอนเฮานั่งข้าวเลย
อืม
อย่าเว้านะอย่าเว้านะ
กินได้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวขออยากกินกับปุ่นก่อนพี่น้อง
ใจกินแน่ ที่ว่าก็ได้
สวยจังหน่อยยังสิพายางไปเรียนวัด
แม่ ตัวนี้ก็ใส่เนาะ
อันนั้นล่างให้แม่เลย
มาทางไหนนี่สบายดีสบายดีดอนโดบ่โอ้ย น้องยังไงนี่
เออคนมาแต่
ฮะ
เข้า
น้องเผาน้องพ่อย
ฮะ เผา
น้องเผาน้อง
เผาหรือเท่า หันเท่าไอ้เสียมาก่อยมาอันนี้กินเด้อ โอ้
ยังว่าเฮ็ดมาถอนตามกูไปใส่
นี่ครับ น้อง มูมูของอัน น้องฝนครับมาแต่บันดอนโดครับนี่
น้อง
นั่นนะ
มาได้ไหมนะ
โอ้ย แม่เอาเพีย
อืม
มาเนี่ย
แม่จ๋าว่าแม่จะมาสบายแม่จะเสียมาเลย
เฮ็ดยัง
ใจเยอะมาก
บอก
คือคือโบดูดีปีใหม่ ใช่งานเดี๋ยว คอยได้ค่าก็ นี่แม่
หมูน้องฝนครับหมูน้องฝนเนาะ เนี่ย คือบ่หันหน้ามาหาเนี่ยบัดนี้ อันนี้น้องเผาครับนี่โอ้ยมันอันนี้ เอียงก่อนครับเอียงบ่เอียงก่อน
ซื้อพ่อย
พ่อยพ่อยเออ เอาเห็นแต่ตั้งขางเอาหรอกพี่น้องนี่แหละนี่ ผู้สาวมันขี้อายครับโอ้ยตกใจเบิด
นั่นล่ะให้เพิ่นเบิ่งไอ้ตี้ลูกเอ้ย
อืม อ๋อสบายดีสบายดีโอ้บ่าวทักครับนี่เอ้านะครับเท่าใบแฟนเพิ่นครับอันนี้น้องน้องไอ้เล็กหรือที่ว่าไปบาทข่อย
โอ้
อืม
ไข่นี่มาไข่แตก
ฮะ โอ้ยไอ้มาตัวหวานกับบ่มา
เปิดเปิดหมวกที่ร้านเอ้ยเออ
อืม
โจด
กับผู้รับผู้ใหญ่โอ้
เอ้าจักเดือนละใบได้จักเดือนละ
เก้าเดือนนี่แหละ
สิตัดผมให้ได้
เอาสิออกก็ติกะซั่น
แพทย์นัดวันที่สิบสี่แบบ
อืมหมอนัดอันนี้ดิน้องอะไรนี่
ดุเพื่อน
หึ
ผู้หญิงผู้ชายอันนี้
น้องอะไรจ๊ะ
น้องเอ็ม
ออกมา
ผู้หญิงผู้ชาย
บ้าวเอ็กกี้
ยิง
เอ้าคือว่าเว้าน้องเอ็มบ่นี่โอ้ย
มีแต่ผู้หญิงแต่แล้วพอสิห่วงนะบัดนี้
โอ้ยไหนจะดูซะ
อืมโอ้ผู้หญิงบ่คือกันหมดนั่น
ของหวาน
กินเด้
อืม
มีเด้อ
อหากินเด้อ
มากับไผแน่
สองคนสามคนอีกเลย
เอารถแต๊กๆอยู่มา
แมนรัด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 เกิดมาด้วย
ใครล่ะฮะ ไปแล้วจ้ะ จักเด็
ทุกคนว่าอะไรมาก
นี่เบิ่ง
ฮะ
บ่แม่นนี่
ว่า
บ่ข่อยอยากให้เจ้าซี่มา
เอ้า ตัวไปเห็นหมอพรบ่พี่ทัก
ซี่เบิ่งแน่
ตัวมาใส่ทางไหนมา
ข้างหน้าข้างหน้าเลยเนาะ
ไปเด้
โอ้
ลัดมาข้างหน้า
แต่ว่าบ่เป็นบ่เป็นที่
พรมันอยู่บ้านนั่นเอาสุยนั่น
กินโลดแค่แน่
อืม
เพิ่นโทรบอกอยู่ อยู่ร้อนเตอร์เพิ่นว่าก็มาหอดล่ะเพิ่นว่า
แสดงซอยจุนะซอยนี่แหละ
เบิดแล้วเด้
นี่เด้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 
เด้
หาเห็ดกินเองดูเด้อร้านเด้อ
อืม
มันไม่เป็นไร
เป็นมีขั้วเองด้วย
มาหอดแต่บ้านพุ่นลุง
อยากยังก็เฮ็ดกินเอาเด้ออืม
เพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่กินกันเนี่ย
เฮ็ดกินคือบ้านเจ้าของโลด
ยังยังจะกิน
หากินโดดไปไหนไปโน่
แต่ละงูสิงก็ยัง
อยู่ทางรถ
ฮะเอามาอยู่บ่นี่
อยู่ทางรถ
ตัวนึงมันอันนึงหันดิ
เอามาอยู่
โอ้คือแน่นอนเลยว่ะไผเลยสิต้มให้กินบาด
มาเห็ดกินโดด
หามาก็ต้องโตะนะเว้ย
เออมันสิมาถิ่มมาปาไว้เด้พี่ทัก
โคล่าง
สิได้เมื่ออยู่หรือสิสินอนนี่อยู่นี่
นอนขึ้นนะครับ
เออโอเคเนาะโอเคก็
มาแดงไปเบิ่งอันน้องเดือ
สบายใจแล้ว อืม
ถ้าแม่บ่จักคือ
เออว่าสีเฮ็ดซอยจุกิน
เออโอ้ยพี่ทักคันตัวมามาเกินบ่พูดแล้วอยู่หน้ามันติหน้าอันพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้านซ้อนมันติ
เออ
เขาเขาเขาเอ่ยใช้เขาเหมือนเจอ
จุ
ไปแต่ตีหนึ่งเมื่อคืน
ไปน้ำขาวอีกบ่
เอาปืนอากาศยิงเอาพี่ทัก
ง่วงเหรอ
เออสันหมึกจกหักสองอันมึนหลาย <laughs> เอาปืนมาเอาปืนมาเอาสัน
ป่ามานะ
หึ
ต้องมาป่ามานั่งไหม
บ่ได้มา
โอ้ยขาลูก
อืมข้าลูกข้ารีทาข้าดีเคยก็ยัง
ขา อืมขางะนี่
นี่ครับเดี๋ยวเบาทักแล้วสิเห็นยังอ้อซอยจั่ว
เอาแบบได้หน่อยเนาะ
นี่เข้ามาร์กไว้แล้วทักทักพี่ทักสิมาพี่อ่ะบ่รู้จะไหน
บ่ซอยจุติ
ซอยฮะ
ที่
ซอยปิ้งบ่
บ่ จุเอานี่แหละ
โอ้จั่วเอาแล้ว
ดูก็สดเบิดอยู่มาขาเบิ่งแล้วมึงที่หาแล้วมั้ง
อืม ขาเบิ่ง นี่ ตอนนั้นเหนือยังวันนั้นวะ เหนือหลายเว้ยวันนั้น หึ จุ เออได้อยู่ได้อยู่แน่นอยู่บ่ เหนือข้าหลายเบลดิ
ผู้ใหญ่พี่บ่โดด
หึ
ตัวนี้บ่
นั่นละปาดออกติเด้อ เออนะครับ
พี่เอื่อย
ผม
พี่เอื่อยดิ
พี่ใหญ่ก็นั่งอยู่นี่ดิ เอาไปใส่ละอู้นั่นนี่ย่างอยู่
พูดเสือ
ว่าลุกบ่ได้ว่านี่
เป็นยัง
ไข่แห้ง <coughs> ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกของเขาไปขึ้นมัน เอามันขึ้นรถให้เขาเจ้า
อ๋อ ก็คือบ่มีเฮ็ดกับ
รถหนึ่ง
เจท่อนกันซั่นเนี่ย
รถหนึ่งสามแสน สองคนผู้ละผู้ละแสนห้า
อืม
ไข่เลยบัดนี้ หนักหลาย
อืม
อยู่แถวไหน
หึ
เพิ่นไปอยู่แถวไหน
นี่นะแถว
เฮาผ่านอยู่
พุ่นมัน แถวบ้านน้องแตะบ่บ่
เขาไปทางใน
อืมครับบรรยากาศ ทางนั้นก็ผู้สาวคุยกัน
กูสิไปตูดจนแดงหนดจนคำจนสิมืออ่ะ
คือเก่า <laughs> ติดติดตัวตลอด <laughs> ผมติดตัวตลอดตัวนี้นี่ เอาไหม กำลังจะพาเดินทางเข้าไปในวัดครับพี่น้อง เข้าไป ผ่านเข้าไปเอ่อถวายเงินเพิ่นครับเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกับเพิ่นเนาะเนาได้มาล่ะ <coughs> ก็ต้อง ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกับวัดเพิ่น นะครับทีมงานผู้เฒ่า อืม นี่บริจาคไปสี่แสนนะครับนี่
สี่แสนกีบ
<laughs> เดี๋ยว มื้อนี้แดดดีเว้ยวันนี้ เดี๋ยวไปหอดวัดจังหวะกันอีกเรื่องพี่น้อง
มาหลายอยู่ดีมีแห้งบุญคำนำสู้และ
ครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาภายในบริเวณ
มีความเบิกบานสรรเสริญในจิตในใจ
วัดบ้านเมย เมืองจำปาสักแขวงจำปาสักแล้วพี่น้องนี่
แหลกมาพันหนึ่งว่านเนี่ยเป็นเงินลาวเท่าไหร่จักจักจักแสน
อาคิดตามศรัทธา
ฮะ
แม่
แหลกเป็นเงินลาวจักแสนเงินพันหนึ่งเฮาเงินไทยว่านเนี่ย
หกแสนสามหมื่นกีบ
โอ้ได้เงินหกแสนสามหมื่น
จำนวนเงินห้าสิบ
เออ
พี่น้องสนุกใส่
พันกีบกสาธุเด้
ครับนี่คือ
ออยู่ดีมีแห้ง
สนุกใส่พี่น้อง
นี่ครับกำลังเข้ามาใน
ให้มันให้ยื
ในวัดนะ
น
มาถวาย
ตลอดไปสาธ
มามาแล้วพี่น้องวัดเพิ่นมาถวายบุญ
ุ อ่าตั้งพ่อใหญ่ดอนเฮาก็มา เออพี่แขกคนนี้มีใหญ่พ่อใหญ่แขกคนมาอาก็มาพี่พ่อใหญ่โอ้ยอาสบายดีพ่อใหญ่สบายดี
เออ โอ้สบายดีสบายดี
เออมามามา
โอ้นี่เบิ่งบรรยากาศภายในวัดครับนี่
พ่อใหญ่รอนแนะนำให้ในเด้อขออนุญาตเออ เออพ่อใหญ่รอนเงินแสนกีบน้ำแพ็คหนึ่งสาธุ ติดตามด้วยศรัทธา เออ พ่อใหญ่สุขบ่ พ่อใหญ่สุขสองร้อยบาทสาธุเด้อติดตามด้วย พ่อใหญ่เซียน สองร้อยบาทสาธุนำเด้อ พ่อใหญ่ดิด แสนกีบสาธุนำเด้อ อ่าต่อไป ต้น นุ่มต้นเคยเล่า หนึ่งแสนกีบโอ้ยซื้อน้ำ
เออนึกว่าหนึ่งแสน
<laughs> อาสาธุนำเด้
นึกว่าหนึ่งแสนบาท
อ อ่ะให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อใหญ่ เอ่อผู้เป็นพ่อใหญ่เป็นลูกเป็นหลานโอ้ยเป็นพี่เป็นน้องกัน
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนี่เออนี่มาถวายเนี่ย นี่นี่
เอ่อขออนุโมทนาสาธุกัน เอ่อมา ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ และขอให้มีสุขมีชัยเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยต่างๆความเจ็บอย่าให้ไล่ความไข้อย่าให้มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตัวเนยเดียวไปทั้งคุณ เออแม่บ้านบ้านงัวบ้าน เออเท่าไหร่ ห้าสิบพันกีบสาธุเด้
ครับนี่อยู่อยู่ในอยู่ที่วัดบ้านเมื่อยครับ
ออ่ะ กะแม่หอมเท่าไหร่ สามสิบพันกีบสาธุเด้อ อวยไปทั้งคุณพญาจุมอวยไปทั้งคุณ เออ
บรรยากาศอยู่ที่วัดบ้านเมยครับนี่โอ้นี่ครับ
จะติดตามด้วยศรัทธานาง
ผู้เฒ่าผู้แก่มันเฮ็ด
เข่าวคำบ้านน้องบัวหาสิบพันกีบกสาธุเด้อ อะ นาง นาง
ครับตอนนี้มาที่บ้านอาอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ครับ มานั่งกิน นี่ครับ
ของแท้
<laughs> ว่างว่างนำใช้ใจจริงไว้แล้วเอามามากินตัวนี้ครับนี่ ของแท้ของแท้ครับ
มันบาปมันบาป
เออ เออนี่ครับ นี่ครับเจ้าของบ้านครับนี่
เอาบ่ครับ
นี่อาแล้วครับนี่เอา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 หลัก
เอาบ่ครับ
นี่ครับกับข้าวเพิ่นครับพี่ คืนก็บ่ลงบาด ใส่โดดเด้อใส่โดดเด้อ ใส่ใส่ใส่ นะเดี๋ยวเพิ่นกินข้าวกัน
เนี่ยมันยังอิ่มแต่สั่ง
อืม
แดง
นะ เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวซะก่อนจังว่ากันพี่น้อง
โอ้ยผมเป็นหยัง